กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าคูณเนาะว่างวดที่ผ่านมาป้าคูณเพิ่นเพิ่นแปลได้บ่เป็นความฝันเด้เพิ่นเอาอีหยังละมาคิดอีหยังละเพิ่นแปลละเพิ่นโทรไปบอกพี่น้องเพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งตัวเดียว งวดนี้พอเที่ยงก็เลยต้องมาติดตามเพราะว่าป้าคูณว่าฝันดี ฝันเกี่ยวกับรถป้ายแดงว่าสันรถออกมาใหม่ๆมักจะมีโชคมีลาภกับรถอยู่เรื่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไปฟังเบิ่งเรื่องเล่าวจะเป็นจังไดตัวเลขจะเป็นตัวใดเดี๋ยวไปฟังชัดๆจากปากป้าคูณมาพร้อมกันเนาะพูนพนังอยู่ในบ้านพุ่นครับผมสวัสดีครับ
จ้า
โอ้โดนได้ครับท่านผู้ชมบ่ได้มาติดตามตัวเลขกับป้าคูณเนาะได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมา เพิ่นบ่เป็นความฝันเด้แต่เพิ่นแปลได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งว่าซั่นเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งตรงๆเลยบ่
เออ
โอ้ยพอเที่ยงก็ได้ฝากมาติดตามเนาะเพราะว่าป้าคูณว่ามีความฝันและงวดนี้ ฝันดีพร้อมได้เลขไปฝากพี่ฝากน้องแน่นอนครับผมเนาะฝันว่าจังไหนเนี่ยป้าคูณ
ฝันว่าเพิ่นไปขายของแล้วเพิ่นพากันนั่น ยายสี ยายสีกับยายวี่เพิ่นได้ข้าวสารมา คนละกระสอบหรือคนละถุงนี่ล่ะแต่เพิ่นเอามาเทแข่งกันอยู่ท้ายรถ
เทใส่ท้ายรถ
เอ้า แม่นเทคนละมุมผู้นั้นก็เอาผู้ใดเอาข้าวสารมาแต่ไส อันของยายจอดกับยายอันวี่เพิ่นว่าเอาคืออันเอามาเทไว้สิคือบ่ใส่ถุงดีๆข่อยว่า ข้าวสารขาวจันพานอยู่ท้ายรถ ท้ายรถอัน
รถป้ายแดงอย่างดีนะครับท่านผู้ชม
เออ ปิกอัพนะ
ทะเบียนใหม่ๆเลย
ครับสี่ห้าศูนย์ห้า
เต็มรถเต็มท้ายรถเลย
โอ้อยู่ท้ายรถเลย
อยู่ท้ายรถเลยนี่ละอยู่มุมนี่แกนี่ของผู้นั้นอยู่แกนี่ของผู้นี้อยู่แกนี่
ฟังดีๆนะครับท่านผู้ชมมันจะมีคำว่าท้ายรถ
เออ อยู่ท้ายรถเลยล่ะไปไปเจ้าของไปยืนเปิดท้ายเอ้าผู้ใดเอาเขามาเทไปจังซี่ก็เลยว่า ข้าวสารขาวจุนพูน อันพ่อใหญ่แล้วก็เลยว่าของอันยายจอดตัวฟังทั้งนี้ของยายวี่ฟังทั้งนั้นเอาเพิ่นคือบ่ใส่ถุงจักแล้วเพิ่นว่า พอเรามาเทแข่งกันไว้เอ้าเอาไว้นี่ละก็เลยว่าเดี๋ยวจัดการเองก็เลยว่า <laughs> เวลากันอันนี้ไปขายของ
เทเทปนกันไปเลยสบ
บ่บ่คนละกอง
แต่ว่าก็เป็นคนละกองอยู่
แมนคนละคนละฟัง
เป็นสองกองเลยวันสา
เป็นสองกอง
อื
เข่าสองกองจะว่าเอ้าคือคือเฮ็ดไปจังซี่ก็เลยว่า
ม
เข่าสารทั้งสองคนขาวจนพูนบ่มีเม็ดเหลืองเป็นหยังขาวบ่ลุง
อืม
จังว่าโอ้ยบ่เคยฝันแนวนี้คือคือฝันซั่นดอก
มันมันก็ต้องทะเบียนรถอย่างเดียวแหละเนาะ
เออ
ฟังแต่ว่าอยู่อยู่ท้ายรถ
อยู่ถ่าย ทะเบียนทะเบียนกะสี่ห้าศูนย์ห้า
สี่ห้าศูนย์ห้า คือยังว่าออกมาใหม่ๆงวดนั้นถือ
งวดอันอันไปเอาวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมกราหรือวันที่หนึ่งกุมภา
มันออกหาหานละ
เออที่มันหาออกห่า
ได้ยินอยู่
เออไปเอาไปเอาวันที่หนึ่งเลยวันไหนก็บ่ไปเอาไปเอาวันไหนไปสอนรถมาวันที่หนึ่ง พอไปเอาวันที่หนึ่งปุ๊บเลขมันนี่ล่ะสี่ห้าศูนย์ห้าก็ซื้อแต่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าสี่ห้าสี่บัตรห้าห้าบัตรบ่ซื้อ
อ๋อ <laughs> ก็จะว่ามีผู้ใดได้อยู่หาหา
ห้าห้าไม่ใช่สีใดผู้เขาแปลเป็น
<laughs>
บ่ก็บ่บ่ว่าแปลบ่เป็นดอกแต่หมายความว่าว่า
เขาบ่มักบ่
ไม่ไม่เลขตัวนี้เลขเลขเป๋านี่มันบ่ออก
มันบอกรถแล้ว
อ่า
เออก็เลยบ่คิดว่ามันมันบ่ออกดอกนะเออคันกูเทื่อโอ้ย
ปีนี้เป๋ามาสามเทื่อแล้วเด้อ
คันกูเทื่อก็นำมันแหล้ว
บอกให้ซื้อว่าหาหาก็ศูนย์หาเลยยังบ่ซื้อเนาะ
เออ
บอกขนาดบอกเลย
เอางวดนี้สิแปลให้ตัวไหนจะแปลแต่แต่ทะเบียนรถอย่างเดียวแม่นบ่
แปลทะเบียนรถบ่ทันได้เบิ่งทำนายฝันตัวทำนายฝันว่าฝันเห็นข้าวสารแต่ว่าฝันเห็นข้าวสารนี่เป็นฝันดี
เป็นการฝันดีฝันว่า
เป็นการฝันดีเห็นข้าวสารขาวจนพูนอันอันนั้นมันเขาบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอาทำนายฝัน
คันมีตัวเลขแสดงว่าเขาแล้วแม่นบ่
คันมีตัวเลขก็ว่าเขาเนี่ยเดี๋ยว
มันมาแล้วครับท่านผู้ชมทำนายฝัน
เลขอันประคูณนี่ตามธรรมดาประคูณบ่ค่อยฝันปานใดดอกมีแต่เบิ่งโน่นนี่นั่น
ประกอบใช้เอา
ประกอบใส่เอา
กระแปเอา
เออ
คิดเอา
อันคือเลขเจ็ดหนึ่งนี่ก็บอกโทรไปบอกอาบอกอาว่าเออจะบ่มากบ่เจ็ดหนึ่งซื้อไว้ได้เด้อว่าซั่น
ข้าเจ้าถือบ่ล่ะ
เขาเจ้าว่าบ่ปานใดเนี่ยฝันเห็นข้าวสารหรือข้าวที่หุงสุกแล้วภายในเรือนทายว่าผู้ฝันจะได้รับข่าวหรือได้พบญาติมีลูกหลาน
เอาไหมไง
เลขเสี่ยงโชคหกสี่หกหกสองศูนย์
ปล่อยเออดีแล้ว
อ๋อเนี่ยสองศูนย์ก็มีอีกละ ไม่ <laughs> ได้
หกสี่หกสี่หกหกสองศูนย์ศูนย์เก้า
อ่า
หกศูนย์เลขสี่ตัว
นี่ คือเลขเสี่ยงโชค
เออเลขเสี่ยงโชค
ของทำนายฝัน
หกศูนย์หกเก้าหกสี่ศูนย์เก้าสองศูนย์ห้าตัว
แต่ว่าพอเที่ยงว่าจังไหนมันก็ต้องเป็นทะเบียนรถนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเทอยู่กองกันอยู่ท้ายรถ
ห้าตัว เออมันมันมันอยู่ท้ายรถเลย
เออ
ฮะฮะ
เอากองแกไผแกมัน
เออจังไหนก็ต้องว่าเป็นทะเบียนรถอย่างแน่นอนล่ะ
เออ
เออพอได้ไป
งวดก่อนนี่บ่ผู้ทั่วไปบอกก็บ่ถือเลย
เดี๋ยวได้สามนาทีไง
เจ็ดหนึ่ง
บ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักบ่ปานใดเพิ่นว่าอ้าวมักอยู่บ่เจ็ดหนึ่งก็เลยว่าบ่ปานใดเพิ่นว่าซื้อไว้เด้อเจ็ดหนึ่งนั่นก็บอกเพิ่นเจ็ดหนึ่งตัวเดียว
จักสิเนาะคนเฮาเนาะผู้ที่บ่มีดวงเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้คือเก่ารถประคุณเนาะครับผมเนาะเพิ่นไปออกมาใหม่ครับผมกับสี่ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้าเป็นเลขห้าเป็นเลขหามงามเด้อครับท่านผู้ชมหรือว่าจะตัดเป็นสี่ห้าศูนย์จังซี่ก็ได้เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลขที่จะงามครับผมเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าอยู่แล้วตัวเลขสองตัวเนาะเอาก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมพอเที่ยงกับมาติดตามให้เห็นว่างวดที่ผ่านมาประคุณเพิ่นไปบอกพี่น้องเพิ่นล่ะครับเจ็ดหนึ่งตัวเดียวแต่ว่าคือว่าล่ะครับคนบ่มีดวงเห็นบ่บอกไปเพิ่นก็บ่ซื้อมันเป็นจังซี่ล่ะครับถึงว่าพอเที่ยงถึงว่าให้เป็นแค่เป็นแนวทางเด้อครับเป็นแนวทางของฉลากกินแบ่งไปมากกระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะเอาสุดท้ายกันท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเด็กนะคุณเด้อสามตัวตรงตรงสองตัวเต็มเต็มสุดท้ายดีพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสีพึ่งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์ทางไหนจะได้ไปซอยขาซอยขายไปฟังจากปากปูใดพร้อมๆกันกับพอเที่ยงเลยครับผม กราบนมัสการครับปู่วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปู่ยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญเออว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมพุ่มก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ฝาก ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนกัน
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงี้ยวดำเสียมาเห็ด
ครับ
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา